ตอนนี้ครับเริ่มพบการแพร่ระบาดของโควิดเนี่ยในกลุ่มเด็กอายุแรกเกิดจนถึงสี่ปี
อืม ครับ
เนี่ยนะฮะเพราะว่าเด็กในกลุ่มนี้เนี่ย
ยังไม่สามารถรับวัคซีนได้
ใช่ยังไม่สามารถรับวัคซีนได้
อืม
ซึ่งประเด็นที่น่ากลัวนะฮะที่ที่น่ากังวลดีกว่าผมใช้คำว่าที่ที่น่ากังวลดีกว่าสำหรับเด็กในกลุ่มนี้นะคือ
ครับ
หนึ่งคือภูมิเขาอาจจะน้อยเพราะว่าบางคนเป็นทารกเพิ่งแรกเกิดมาซึ่งในขณะเดียวกันก็อาจจะเป็นพาหะด้วย
อืม อืม
นะฮะต่อเนื่องไปยังผู้สูงอายุ
เพราะว่าบางทีพ่อแม่ผู้ใหญ่หลายคนก็ติดจากเด็กนี่แหละ
ใช่ใช่ใช่อะไรประมาณนี้นะฮะ
อืม
ซึ่งทีนี้ครับทางกระทรวงสาธารณสุขก็อยากจะให้ คุณพ่อคุณแม่นะครับ พยายามสังเกตอาการหน่อยนะครับสังเกตอาการเด็กๆหน่อยนะครับที่มีบุตรนะฮะตั้งแต่แรกเกิดจนถึงสี่ปีเนี่ยลองดูหน่อยว่าเรามีความรู้องค์ความรู้และเกี่ยวกับเรื่องของเอ่ออาการป่วยจากโควิดลองสังเกตดูในตัวน้องๆสิถ้ามีไข้สูงต่อเนื่องนะฮะหรือว่าเด็กมีอาการไอไอจนแบบโอ้โหแบบ
อืม
หอบโยนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
ก็ลองตรวจ เอ ที เค ให้น้องดูนะครับเพราะว่า ตรงเนี้ยมันมันมันสุ่มเสี่ยงนะฮะเพราะว่านอกจากน้องๆจะเจ็บป่วยแล้วเนี่ยคือ เราอย่าลืมว่าเมื่อเด็กป่วยเป็นโควิดเนี่ย หรือว่าผู้ใหญ่ก็แล้วแต่มันจะมีอาการลองโควิดตามมาอีก
อ้อ อันนี้น่ากลัวครับ
ซึ่งอันเนี้ยมันมันอาจจะไม่คุ้มกันนะ
อืม
เออมันอาจจะไม่คุ้มกันนะครับฉะนั้นเราต้องระมัดระวังกันไว้ก่อนในขณะที่ยังไม่มีวัคซีนฉีดให้น้องๆง่ายๆก็คือการ อย่าเพิ่งเอาออกไปเจออะไรข้างนอก
อืมหลีกเลี่ยงการพบปะรวมกลุ่มอืม
เยอะแยะ ใช่ใช่ใช่ ให้น้องอยู่บ้านก่อนอยู่บ้านก็เสริมสร้างพัฒนาการของเด็กได้
ครับ
นะฮะไม่ใช่ว่าต้องพาไปข้างนอกตลอดนะฮะที่จะเสริมสร้างพัฒนาการของลูกๆนะครับยังไงต้องช่วยบัตรสังเกตอาการหน่อยละกันในช่วงนี้เพราะว่ามันมีข้อมูลออกมาซึ่งข้อมูลก็ถือว่าน่าเป็นห่วงนะฮะเพราะว่า
อืม
มี มีอะไรมีรายงานเรื่องการเสียชีวิตด้วยนะฮะยี่สิบกว่ารายนะ
อืม ครับ
ในเด็กอายุตั้งแต่แรกเกิดจนถึงสี่ขวบ